สุดยอดเลย
อันนี้ก็เป็นขบวนการกำจัดวัชพืชอีกแบบ เวลาคัดเลือกพันธุ์ข้าวปลูกเนี่ยมีหลักการเลือกยังไง
ต้องดูเมล็ดพันธุ์แหล่งที่มาของเมล็ดพันธุ์
แหล่งที่มา
ครับแหล่งที่มาของเมล็ดพันธุ์พันธุ์ไหนต้านทานโรคอะไร ในช่วงหน้าแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันหน้าหนาวกับหน้าร้อนช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ที่ปลูก
C1
กข C1
ก็ข้อ C1
เราชอบเรื่องอะไรของ C1 เม็ดใหญ่
C1 เม็ดใหญ่ขายง่าย
ขายง่าย
ไม่มีลงสีไม่ติด
ลงสีไม่ติดเลย
ครับ
ส่วนใหญ่
เซ่เป็นข้าวสารได้มาก
สีเป็นข้าวสารได้มากลงสีเลยชอบ
ชอบ
คุณผู้ชมครับ ไหนๆก็จะลองเป็นชาวนาเขาสักวันคงจะต้องเริ่มจากการลากข้าวปลูกขึ้นจากน้ำนี่แหละครับ
ทำจริงนะเนี่ย คนงานใหม่ครับจะมาอยู่สุพรรณแล้ว
ลากข้าวเสร็จแล้วก็ไปย่ำเทือกกันต่อเลยครับ
มียอดหญ้าโผล่ไหมยอดหญ้าไม่โผล่แล้วก็คือใช้ได้แล้วลักษณะนี้
คืออย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วครับ
คือมองไปไม่เห็นหญ้าเขียวๆเลยโดน
ไม่มีหญ้าเขียวแล้ว ครับ
ย่ำไปเรียบร้อยแล้ว
วัชพืชลงอยู่ใต้ดินหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นขบวนการกำจัดวัชพืชอีกแบบหนึ่งก็คือต้องย่ำให้ละเอียดเพราะฉะนั้นการใช้ยาคุมก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ ครับครับ ครับ ครับ
เนาะ
เหมียวเดี๋ยวบ่าย 3 โมงไปหว่านข้าวกันนะครับ
ครับ พาไปหว่านข้าวเลยเหรอ
ครับ
ได้
ครับครับเดี๋ยวเราไปหว่านข้าวกันบ่าย
เดี๋ยวล้างเกงก่อน
3 โมง
ลุงเหมียวครับ
ครับ
หว่านข้าวเป็นไงบ้างครับ
มีตรงนึงอ่ะมันโล่งมากแล้วผมเดินเกือบไม่ไหวแล้ว
ใช่ เพราะเราไม่เคยอ่านทาง
ใช่
ครับ
นี่อยากจะถามพ่อเรียนเนี่ย มันจำเป็นไหมว่าเราต้องหว่านข้าวให้มันดีนะต้องหว่านเช้ากลางวันหรือว่าเย็นอันไหน
ต้องหว่านช่วงเย็นดีที่สุดครับ
ตอนเย็นดีกว่า
รู้สึกช่วงเย็นคืออากาศมันเย็นมันโดนแดดเข้าไป10 กว่าชั่วโมงเนี่ยหม้อข้าวมันก็จะแห้งมันจะขึ้นช้า
ครับ
ถ้าเราว่าช่วงเย็นเนี่ย อากาศช่วงเย็นมันเย็น ข้าวมันก็จะคืนได้นอนไม่โดนแดดเผา
พี่ตอนนี้สมมติว่าหว่านข้าวไปแล้วข้าวเรียบร้อยแล้วใช้ยาพุงกับพุ่งไปเรียบร้อยครับเห็นว่ามีปัญหาเพลี้ยไฟอย่างนี้ใช่ไหม
เพลี้ยไฟครับ
นี่อาการของเพลี้ยไฟมันจะมีส่งผลอะไรได้อีก
เพลี้ยไฟไปกินข้าวมันไม่โต
ข้าวไม่โต
โตช้าครับพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดไปพรุ่งนี้ก็มาเลย2 วัน
ฉีด
ก็ฉีดแอทลา
ผสมแอคคาร่า
ครับ
งั้นเราใช้แอคคาร่าไป
ครับ
ไม่มีปัญหานี้
ไม่มีปัญหา
แล้วข้าวเป็นไงข้าว
ข้าวจะเขียวงามข้าวขึ้นโตไวดี
นะครับผมได้ พอข้าวโอเคพ่นระยะเพลี้ยไฟดูแลหญ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าเป็นช่วงอะไรข้าวแตก
แต่กอ
ข้าวแตกกอโอ้ข้าวดีว่ะข้าวสวยว่ะดูตรงนั้น
ลำต้นไม่เป็นนอนกอ
ไม่เป็นน่องนอนใบตอนนี้หนอนกอหนอนใบมีเทคนิคดูแลเลย
ก็จะเป็นนอนกอแล้วเอาเวอร์ตะโปที่
ในเวลาโพชี แล้วหนอนบนใบใช้อะไร
เวอร์ตะโป
นะครับในเวลาโปแสดงว่าเวลาโปมันได้สองหนอนอันนี้เป็นเคล็ดลับ
ครับเอฟฟูเรีย
เยียผู้เรียกตัว
เอฟฟูเรียใส่ไปเลย
นี่จับ
น็อกเลยครับ
นี่จับประสบการณ์เลย
ครับฉีดปั๊บที่ลั่นไป กลับมาตายเลยยกกันเลย
สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพ่อเอียดในวันนี้ก็คือ การเลือกพันธุ์ข้าวและการเตรียมดินที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของผลผลิตที่ดี